ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ ตัว Windows Defender นะครับคือตัวโปรแกรมสแกนไวรัส ที่อยู่ในตัว Windows ที่มันติดมากับ Windows ของเรานะครับ ขึ้น คำว่า เนี่ยครับแบบคล้ายๆแบบในภาพนะครับ แบบที่วงให้ดูอย่างนี้นะครับ Page Not เนี่ยครับ คือเปิดไม่ได้นะครับ ใช้งานไม่ได้นะครับ Windows Defender ตัว ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกอย่างก็ตัวนี้นะครับเนี่ย เปิดไม่ได้นะครับ เปิดไม่ได้หรือใช้งานไม่ได้หรือว่าหายไปนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหานะครับบางทีมันจะขึ้นข้อความอย่างนี้ครับ ข้อความแบบในภาพเนี่ยครับ เพจ not เนี่ยครับ available อะไรเนี่ยนะครับ เสร็จ ถ้าคุณเจอปัญหาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวตามมาดูวิธีกันเลยนะครับ ขั้นขั้นแรกเลยนะครับ ให้คุณมาดูที่เข้ามาที่นี่ก่อนนะครับ มาที่คลิกขวานะครับที่ Windows นะครับ ตัวนี้นะครับ คลิกขวาที่ Windows แล้วก็มาที่ Setting Setting เสร็จนะครับ ให้คุณมาดูที่ตัวนี้ครับ Windows Security นะครับ ให้คุณมาคลิกที่ Virus and Threat Protection นะครับ คุณมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ คุณจะเห็นนะครับของผมนี่ ผมใช้ตัวสแกนไวรัสใน ตัวนี้อยู่นะครับ บางทีที่คุณเห็นกับที่ ในคลิปนี้อาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ แต่ผมไม่สามารถลบไอตัวสแกนไวรัสตัวนี้ได้นะ เพราะมันมันมีลายเส้นอยู่นะครับ ลบไปแล้วเดี๋ยวมัน จะลำบากเวลาลงใหม่นะครับ แต่ผมจะอธิบายให้คุณพอ คงจะพอทราบแนวทางนะครับสำหรับวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ กรณีนะครับ คุณจะมาเปิดตัว Windows Defender นะครับ เปิดเนี้ย เปิดก็ไม่ได้นะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหาให้คุณมาลบตัว สแกนไวรัสนะครับ ถ้าคุณใช้ตัวสแกนไวรัสตัวอื่นอยู่นะครับ ให้คุณลบออกเลยครับสำหรับวิวิธีการลบนะครับ ให้คุณ มาที่ตัวนี้ครับ หรือว่าคุณจะมีโปรแกรมถอนการติดตั้งตัวอื่นนะครับ ก็ให้คุณคุณใช้ตัวนั้นนะครับสำหรับ สำหรับวิธีการเข้าไปถอนการติดตั้งนะครับ ให้คุณมาที่นี่เลยครับ ตัว Start นะครับ คลิกขวาที่ Start กรณีถ้าคุณไม่มีโปรแกรมอถอนการติดตั้งตัวอื่นนะครับ ถ้าสมมติถ้าคุณมีพวก โปรแกรมที่ถอนการติดตั้งตัวอื่นนะ อย่าง Revo เนี่ยนะครับ คุณก็จะใช้ Revo ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าถ้าไม่นะครับ ให้คุณมาที่เข้ามาที่ คลิกขวาที่ Start นะครับ แล้วก็มาที่ Setting Setting เสร็จให้คุณมาที่คำว่าแอปนะครับ แอปเสร็จ คราวนี้ให้คุณจะเห็นรายชื่อแอปอย่างนี้ใช่ไหมครับ ให้คุณเลื่อนลงมาเลยครับ สมมุติจะถอนในตัวนี้นะครับ จะถอนตัวนี้ให้คุณคลิกคลายมาแล้วก็คลิกที่นี่เลยครับ ตัวนี้นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะไม่คลิกให้ดูนะครับ นี่คลิกที่นี่เลยนะครับ เพื่อถอนการติดตั้งออก แต่ว่าถ้าถอนไม่ได้นะครับ คุณต้องไปปิดการใช้งานมันก่อนนะครับ สมมุติมันจะขึ้นอยู่แถวๆตัวนี้นะครับ ตัวนี้ให้คุณมาดูที่แถบนี้นะครับ ให้คุณคลิกขวาก่อน สมมุติเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ออกก่อน ออกจากไอตัวโปรแกรมบางทีไอแสกนไวรัสมันทำงานอยู่นะครับ มันก็จะไม่ยอมให้เราถอนการติดตั้งมันนะครับ คุณต้องมา มาสั่งให้มันหยุดก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาลบโปรแกรมมันนะครับ อันนี้เป็นวิธีแรกนะครับสำหรับ อพอคุณลบเสร็จเรียบร้อยให้คุณ restart เครื่องหนึ่งครั้งนะครับ restart เครื่องกลับมา แล้วก็ให้คุณเข้ามาที่ตัว setting ใหม่นะครับ ให้คุณไปดูที่ Update and Security นะครับ แล้วก็มาที่ Windows Security นะครับ ให้คุณมาดูที่ Virus and Threat Protection นะครับ เสร็จแล้วคุณลองดูนะ คุณลองดูว่าเปิดไอตัว Windows Defender ได้หรือเปล่าครับ ถ้ายังไม่ได้นะครับ ถ้ายังไม่ได้นะครับ ยังขึ้นข้อความประมาณ ข้อความประมาณแบบตรงนี้อยู่นะครับ เหมือนกับข้อความอย่างนี้อยู่นะครับ ก็ยังเปิดไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวตามมาดูวิธีที่สองกันเลยนะครับสำหรับวิธีที่สองนะครับสำหรับวิธีการ เข้าไป แก้ไขนะครับ ปัญหาตัว Windows Defender หายหรือว่าเปิดใช้งานไม่ได้นะครับ วิธีที่สองนะครับ ให้คุณมาที่ตัวนี้ครับ Start เหมือนเดิมครับ Start เสร็จ แต่คราวนี้ให้คุณมาคุณมาดูที่ตัวนี้นะครับ Search Search เสร็จให้คุณพิมพ์คำว่า R E G I S คุณจะเห็นไหมครับที่ว่านี่ครับ Registry นะครับ Editor นะครับ คุณอย่าเพิ่งคลิกก่อนนะครับ ให้คุณมาคลิกขวา ให้คุณ run เนี่ยครับ run ตัว as administrator อะไรเนี่ยครับ เสร็จมันจะถามว่า yes หรือ no ครับ ให้คุณ yes yes เสร็จนะครับ ในที่นี้นะครับ ตอนแรกมันจะมาคล้ายๆอย่างนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรประมาณอย่างนี้นะครับ ให้คุณมาดูที่ H H key local machine นะครับ ให้คุณคลิกคลายออกมา เสร็จแล้วต่อมานะครับ หลังจาก H key local machine นะครับ พอมันคลายออกมาเสร็จ ให้คุณมาดูที่ซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์คุณก็คลายออกมานะครับ คราวนี้ให้คุณมาดูที่ตัวนี้นะครับคำว่า นี่ครับ คำว่า นี่นะครับคำว่า คุณมาดูที่คำว่านี่นะครับ เขียนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ให้คุณมาดูที่คำว่านี่นะครับ อะไร policy อะไรเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วก็ ให้คุณคลิกเลยครับคลายให้มันคลายออกมานะครับ คลิกให้มันคลายออกมา เสร็จคราวนี้ให้คุณมาดูที่คำว่า Microsoft พอ Microsoft เสร็จใช่ไหมครับ คุณจะเจอคำว่า Windows Defender นะครับ คุณก็คลิกที่ Windows Defender อีก คราวนี้ให้คุณหยุดก่อนนะครับ ให้คุณมาดูที่ขวามือเนี่ยนะครับ ขวามือตัวนี้ครับที่ผมไฮไลท์ไว้นะครับ เนี่ยครับ Disable Anti Spyware นะครับ ให้คุณคลิกขวาเลยครับ คลิกขวาแล้วก็ delete บางทีมันจะขึ้นคำว่า yes หรือ no เลยนะครับ ให้คุณ yes เลยครับ คลิกขวานะครับ ให้คุณมาคลิกขวาตัวนี้ที่ไฮไลท์ไว้ เสร็จแล้วก็ delete แล้วก็ yes แล้วก็ตัวข้างบนไม่ต้องมายุ่งกับมันนะครับ แล้วก็กากบาทออก แล้วก็นี่ครับ ให้คุณ มาที่ power นะครับ restart เครื่องหนึ่งครั้งนะครับ พอ restart เครื่องกลับมาเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ ให้คุณกลับมาดูที่ตัวนี้ใหม่นะครับ ให้คุณมาที่ start แล้วก็มาที่ setting แล้วก็มาที่ Windows Security แล้วก็ให้มาดูที่ Virus and Threat Protection นะครับ มันจะขึ้น พอคุณกลับมานะ มันจะขึ้นประมาณเหมือนเหมือนตัวนี้นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ พอมันขึ้นแบบนี้เสร็จใช่ไหมครับ ให้คุณมาคลิกโอเค คลิกโอเค พอคลิกโอเคเสร็จมันจะมันจะขึ้นข้อความประมาณว่า restart now นะครับ คุณให้คุณคลิกที่คำว่า restart now มันจะขึ้นปุ่มคล้ายๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าจะเปลี่ยนจากโอเคเป็นคำว่า restart นะครับ ขั้นตอนแรกคือให้คุณคลิกที่ restart ก่อนเอ้ยโทษทีครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ หลังจากคุณเข้ามาแล้วนี่ใช่ไหมครับ คุณมาคลิกที่โอเคแล้วมันก็จะขึ้นไอ้กรอบหน้าต่างคล้ายๆคำว่าให้ restart now ครับ ให้คุณ restart นะครับ ถ้ามันขึ้นประมาณอย่างนั้นนะครับ restart now แล้วก็เครื่องจะ restart หนึ่งครั้งคราวนี้นะครับ ให้คุณลองกลับมาเปิดตัว Windows Defender ดูใหม่นะครับ ให้ก็คือกลับไปอย่างเดิมนะครับ ให้มาที่ Setting ก็มา Windows Security Virus and Threat Protection แล้วก็มาลองมาดูนะว่าใช้งานได้หรือยังนะครับ ครับก็นี่ครับเป็น สอง วิธีนะครับ ขั้นตอนแรกเลยให้คุณไปถอนการติดตั้งตัว Antivirus ถ้าคุณใช้ตัวอื่นอยู่นะครับ ให้คุณถอนมันไปก่อนนะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่ผมสอนไปในคลิปนะครับ ถ้ายังไม่หายนะครับ ก็ทำขั้นตามขั้นตอนที่สองนะครับยังไงเดี๋ยววันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์รบกวนฝากกดติดตามด้วยนะครับ ครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ